แพท ณปภาเฉลยแล้วหนุ่มหล่อดีกรีหมอข้างกายคือใคร ไม่ใช่อย่างที่คิด เรียกได้ว่างานนี้แพท ณปภาโป๊ะแตกอีกแล้ว คุยหนุ่มรุ่นน้องอายุห่าง 14 ปี โดยทางด้านแพท ณปภากล่าวว่า ส่วนตัวเองยังไม่ได้อยากเปิดเรื่องความรักครั้งนี้ แต่ดันโป๊ะแตกไปเจอรุ่นพี่ในวงการที่ร้านอาหาร ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่คุยกัน เขากำลังจีบๆเราอยู่ ก็ต้องดูๆกันไปก่อน คือเราไม่ได้ปิด แต่ก็ยังไม่ได้เปิด แต่เรายังไม่ได้มั่นใจ เพราะมันยังไม่ชัวร์ อายุก็ห่างกันเยอะ อนาคตจะเป็นยังไงเดี๋ยวบอกอีกที ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์คลิปลงในช่อง TikTok คู่กับหนุ่มหล่อรายหนึ่ง มีดีกรีเป็นคุณหมอ โดยในคลิปมีทั้งกอดใกล้ชิด จนทำเอาหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือจะเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่ของแพท ณปภาหรือไม่ที่กำลังเป็นข่าว ล่าสุดทางด้านแพท ณปภาเฉลยแล้ว หนุ่มหล่อดีกรีหมอข้างกาย ที่โดนจับตามองว่าเป็นหนุ่มรู้ใจคนใหม่หรือไม่นั้น คือใคร โดยทางด้านแพท ณปภาได้บอกว่าผู้ชายที่เต้นด้วยกันในคลิปเป็นเพื่อนจ้า ใครสนใจให้ยื่นใบสมัครได้เลย มีดีกรีเป็นคุณหมอ อายุ 29 เป็นเจ้าของคลินิก และที่สำคัญคือโสด ชอบสาว ขาว สวย หมวยเอ็กซ์ และเด็กกว่า ส่วนหนุ่มรู้ใจจริงๆของแพทนั้น อายุ 22 ปี คุยคุยกันแต่ไม่ขอเปิดตัว ไม่ผูกมัดใดๆ ทนได้ก็ทน ทนไม่ได้ก็บาย ขอบคุณที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ